ผมว่าเดี๋ยวให้ถ้าคุณชัยยาอยากปรึกษาต่อเนี่ยให้ตัวแฟนคุณชัยยาเนี่ยลองมาเล่าข้อเท็จจริงให้ผมฟังในทางรายการเราฟังเราจะได้ฟังแล้วให้คำปรึกษาได้ต่อว่าจะเป็นอย่างไรนะครับ
ครับผมเดี๋ยวผมจะให้แฟนผมโทรเข้าไปเลยนะครับ
แต่ตอนนี้ถ้ารู้สึกว่าไม่เป็นธรรมหรืออะไรต่างๆเนี่ย ครับผมรู้สึกว่ายังไม่อยากให้พูดเท่าไหร่เพราะเดี๋ยวจะไปกระทบกับคนอื่นเขาได้นะครับ
ค่ะได้เลยค่ะ อืม
ยังไงเดี๋ยวรอให้แฟนโทรมา
ค่ะ
ครับ
อ๋อครับผมครับขอบคุณครับ
ครับผมครับขอบคุณนะครับ
ค่ะ
ครับ
อืม
ก็ตรงเนี้ยคือฟังแล้วเดี๋ยวจะไปเสียหายกับคนนอกเขา
ค่ะจะเป็นการพาดพิงไปถึงเขา
ถูกแล้วเวลาพูดเริ่มต้นมาก็บอกว่า ผมว่าศาลยุติธรรมหรือเปล่าอันนี้ไม่ใช่พูดไม่ได้เลยนะครับศาลเนี่ยอยู่บนกฎหมายและเป็นกรรมการกลางไม่รู้จักคุณทั้งสองฝ่าย
อา ค่ะ ค่ะ
เข้ามาในห้องพิจารณาเนี่ยศาลก็ไกล่เกลี่ยสอบถามข้อเท็จจริงทั้งหมดเนี่ย มันเกิดจากการที่คู่กรณีเจรจากันทั้งนั้น
อืม
เพราะนั้นฟ้องกันบอกแบ่งที่แปลงนี้แล้วทำไมไปพูดถึงบ้านทำไมไปพูดถึงตรงโน้นตรงนี้อันนี้คนสองคนเขารู้กัน นะครับเมื่อคนสองคนรู้กันเนี่ยเขาก็จะคุยกันว่าตรงนั้นยังไงตรงนี้ยังไงแล้วสุดท้ายสรุปกันบอกว่าโอเคถ้างั้นไม่ติดใจละ
ค่ะ แบ่งกันแบบนี้
เธอเอาทรัพย์สินทั้งหมดก็ได้แต่แล
ค่ะฉันจ่ายเงินเอง้
วเรื่องเงินเรื่องอะไรเนี่ยเฉลี่ยกันแบบนี้ตกลงกันได้ไหม
อืม
ได้ศาลก็บอกอันนี้ควรนะอันนี้ไม่ควรนะแล้วก็ให้ดำเนินการตามนั้นไปแล้วพอตกลงกันเสร็จเนี่ย
อืม
อาจจะมีการทำบันทึกนะฮะ
ค่ะ
ทำบันทึกข้อตกลงเป็นสัญญาประนีประนอมยอมความกัน
อืม
ศาลก็จะบังคับให้ตามที่ตกลง
ค่ะ
วันนี้เมื่อศาลตัดสินไปแล้วก็ต้องเดินตามที่ตกลงกันตามนั้น
ค่ะ
แล้วไม่พอใจ มัน ออกมาจากห้องพิจารณาแล้วในขณะนั้นตัดสินใจเรียบร้อยแล้วคนดูจะบอกว่าไม่ค่อยพอใจแล้วจะมาพูด ว่าตรงนั้นไม่เป็นธรรมอะไรต่างๆเนี่ยตรงนี้
ไม่ได้แล้ว
ไม่ได้
อา
พูดไม่ได้
ค่ะ
และไปพูดเข้าไปเดี๋ยวจะกลายเป็นละเมิดอำนาจศาลแล้วจะยุ่งนะครับ
พาดพิง ค่ะมาคุยกันอีกหนึ่งสายนะคะมาปรึกษาเรื่องรถกันหน่อยค่ะกับคุณดาจากกรุงเทพมหานครนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะคุณดาเชิญเลยค่ะ
สวัสดีครับเป็นไงครับ
ตามที่วันนั้นที่ฉันได้เรียนสายกับอาจารย์สมบัติและที่ฉันก็ทำดำเนินตามตอนนั้นคือฉันก็ไปที่สำนักงานใหญ่แล้วเอาหลักฐานของการที่
ครับ ครับ เรื่
ไปที่ศูนย์
องรถ
dealer ปิดวาล์วให้ค่ะ
ขอครับ
ปรากฏว่าทางเชฟโรเลตสำนักงานใหญ่เนี่ย ทำหนังสือบันทึกว่าให้ดิฉันเนี่ยไปตรวจดิฉันก็ แล้วก็จะเปลี่ยนรถใหม่ให้จะคืออะไรเนื้อออกไหมคะก็คือดิฉันก็หลงเชื่อไปปรากฏว่าดิฉันไปพบกับผู้จัดการของศูนย์
ครับ ครับ
แต่ผู้จัดการบอกว่าคุณน่ะถูกหลอกทางจากสำนักงานใหญ่มาแล้วดิฉันก็เลยคุยกับทางสำนักงานใหญ่ว่าถ้าอย่างนั้นดิฉันคงต้องดำเนินคดีการฟ้องร้องแต่ว่าดิฉันไม่ซ่อมไม่ขอซ่อมเพราะว่าถ้าเกิดมีการซ่อมเมื่อไหร่จะถือว่าสัญญาดิฉันหมดสิ้นทันทีถูกไหมคะ
ครับ ครับ
ดิฉันก็เลยใช้วิธีการ ดิฉันก็ไม่ไปสคบอันนี้ดิฉันให้แนวทางกับน้องๆทุกคนที่ใช้เชฟโรเลตแล้วก็เจอปัญหาอย่างนี้ฉันเช่นหลายๆอย่างนะคะก็คือไม่ต้องไปที่สคบเพราะสคบจะประนีประนอมให้เรายอมแล้วก็เชฟโรเลตก็ได้กระทำกับลูกค้าหลายๆคนแบบนั้นดิฉันใช้วิธีคือฟ้องจ้างทนายความฟ้องดำเนินคดี
ครับ ครับ
เลยค่ะ
ตอนนี้ฟ้องแล้วใช่ไหมครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ตอนนี้ยื่นฟ้องแล้วใช่ไหมครับคุณดา
ยังไม่เรียบร้อยค่ะก็ดิฉันเดือนหน้าเพราะว่ามันอะไรนะคะคดีความมันมีอายุปีหนึ่งดิฉันก็เพิ่งได้เอกสารใหม่ล่าสุดคือทางเชฟโรเลตทำหนังสือมาให้ดิฉัน
ครับ
ว่าดิฉันเนี่ยมีการไปซ่อมรถนะคะที่ศูนย์อื่นทำให้สัญญานี้ยกเลิกซึ่งดิฉันบอกว่า
อ่า
กรณีที่เชฟโรเลตทำหนังสืออย่างนี้มาถือว่าเชฟโรเลตหลอกลวงลูกค้าเพราะว่าดิฉันบอกเลยว่าถ้าคุณจะทำหนังสือมาคุณต้องมีหลักฐานว่าดิฉันไปซ่อมที่ไหนแต่ถูกไหมคะไม่ใช่ว่าดิฉันไปบอกว่าดิฉันไปสถาบันแก๊สเพื่อไปปรึกษาว่าถ้ากลิ่นแก๊สรั่วออกมาอย่างนี้มันคืออย่างนี้แล้วก็ดิฉันก็คุยกับเขาแต่พอไปถึงคือหนังสือการเปลี่ยนรถการ
ครับ อ้าว ครับ
คืนเงินไม่มีแล้วค่ะตอนนี้กลายเป็นทำหนังสือมาให้ดิฉันว่าเราขอให้คุณซ่อมหนึ่งครั้งแต่ว่าเราถือว่าสัญญาที่เราค้ำประกันคุณ100,000
ครับ
กิโลกับ3 ปีเป็นอันยกเลิกเพราะว่าดิฉันไปซ่อมศูนย์อื่นดิฉันบอกว่าดิฉันไปซ่อมที่ไหนแต่ถ้าเชฟโรเลตกระทำอย่างนี้ดิฉันจะฟ้องร้องในคดีเป็นอาญาเลยค่ะแล้วก็ทั้งแพ่งว่า
อ้าว ครับ อย่างเงี้ย คือเรื่องเก่าเท่าที่จำได้ที่เราเคยคุยกัน ในหลายสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยครับ
ใช่ใช่ใช่
เป็นว่า ออกรถใหม่มาแล้วปรากฏว่ารถมีปัญหาไปติดต่อที่ศูนย์เดิมศูนย์เดิมเขาปิดแล้วใช่ไหมครับก็เลยมาที่ dealer ใหม่
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะไปหา dealer ใหม่แต่ dealer ใหม่เพื่อไปให้เขาปิดแก๊สตามที่อาจารย์พูดแล้วก็
ครับ dealer ใหม่ก็ บอกว่า คิวยาว
เติมน้ำมันดิฉันก็เก็บบิลตามที่อาจารย์สอน
ครับก็เลยไปที่บริษัทแม่
ค่ะ
ตอนนี้บริษัทแม่ก็มีข้อโต้แย้งอย่างที่เล่าให้ฟังเมื่อสักครู่
ใช่ ใช่ใช่ใช่
บอกว่าตัวคุณดาเองไปดัดแปลงไปซ่อมที่อื่นมาเพราะฉะนั้น
ใช่
มันอยู่นอกข่ายความรับผิดชอบตามข้อตกลงเงื่อนไขประกันของเชฟโรเลตซึ่ง
ใช่ ค่ะซึ่งจริงๆไม่เคยทำค่ะซึ่งจริงๆไม่มีเลยดิฉันก็บอกว่าคุณจะมาออฟไซด์อย่างนี้ไม่ได้ค่ะ
แต่เนี่ยตอน นี้คุณดาก็ยืนยันว่า ไม่ได้ดำเนินการอย่างนั้น ครับ วันนี้ก็ถือว่าถ้าตอบไปเสร็จเงี้ยมันเกิดข้อโต้แย้งสิทธิ์กันแล้วล่ะ
ใช่ค่ะเพราะดิฉันถือว่าถ้าก็
เท่ากับทางเจ้าของบริษัทรถยนต์เขาไม่ซ่อม
คือดิฉันบอกว่าดิฉันไม่คุยด้วยวาจาการฟ้องเราจะต้องดำเนินด้วยหลักฐานเพราะฉะนั้นหลักฐานที่เขาทำหนังสือให้ดิฉันว่าดิฉันมีการไปซ่อมศูนย์อื่น
ครับ ครับ ครับ
ดูถูกไหมคะก็ถือว่าเขา เป็นคน make up ขึ้นมาเองในเมื่อมันได้หลักฐานเพราะฉะนั้นก็แปลว่าเขาปฏิเสธความรับผิดชอบถูกไหมคะ
ครับ ครับครับ
เขาก็เต็ม 100% ก็คือดิ้นไม่หลุด
ครับ ก็อันนี้ ก็ยังอยู่ในระหว่างการรวบรวมพยานหลักฐานเพื่อจะดำเนินคดีในชั้นศาล
คือ ใบสุดท้ายเนี่ยแหละค่ะที่เขาลงบันทึกว่า
ครับ
เขาขอปฏิเสธแล้วก็ถือว่ายกเลิกสัญญาเลยทันทีเนี่ยดิฉันถือว่าเขาเป็นสิทธิความรับผิดชอบ
ครับ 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 ครับ
ที่ดิฉันโทรมาวันนี้เพื่อจะปรึกษาอาจารย์ว่าถ้าดิฉันจะตั้งข้อหาในลักษณะอาญาว่า ทางบริษัทเชฟโรเลตนะคะร่วมกันกับบริษัททิสโก้ก็คือบริษัทที่ทำไฟแนนซ์ถูกไหมคะ นะคะอะไรนะคะ กระทำจงใจเพื่อหลอกลวงการขายสินค้าไม่มีคุณภาพ แล้วก็ทำให้เกิดอันตรายต่อชีวิตนี้ได้ไหมคะ
ตรงนี้คดีอาญานี่ต้องคิดให้ดีนะครับเพราะว่าข้อเท็จจริงอันนี้ถ้าดูในภาพรวมแล้วก็คือการซื้อขายแล้ววันนี้ซื้อขายได้ทรัพย์ที่ซื้อมาไม่ตรงตาม
ใช่
วัตถุประสงค์ของเราคือทรัพย์จะต้องสมบูรณ์ใช้การได้ดีตอนนี้มีปัญหาเราก็ให้โอกาสที่ย้อนกลับไปให้ผู้ขายเข้าซ่อมแต่ถูกปฏิเสธว่าไม่ซ่อมแล้วมันก็จะมีข้อโต้แย้งกันว่าตกลงสินค้าที่ส่งมอบให้เราเนี่ยไม่ตรงตามเจตนาที่ซื้อขายก็ถือว่ามีการผิดสัญญาซื้อขายเราเสียหายเราฟ้องเรียกค่าเสียหายฟ้องเรียกค่าผิดสัญญาทางแพ่งได้
ใช่ ใช่ ใช่ไหมคะ ค่ะ
ในส่วนของคดีอาญานะครับคดีอาญาเนี่ยถ้าจะไปฟ้องร้องดำเนินคดีบอกว่ามีการหลอกลวงฉ้อโกงอะไรต่างๆเนี่ยอันนี้ฝากไว้เตือนเลยนะครับว่า
ค่ะ
ต้องมีข้อเท็จจริงว่ามีการสมคบรู้เห็นการหลอกลวงกันจริงซึ่งโดยธรรมชาติของธุรกิจทั่วไปเนี่ย
โอเค
ในทางปกติเนี่ยมันจะไม่มีใครทำอย่างนั้นหรอกครับเป็นเรื่องของการค้าขายเพราะฉะนั้นถ้าฟ้
โอเค อันนั้นไม่เป็นไรค่ะอาจารย์ถ้าอย่างนั้นดิฉันถือว่าเขาผิดสัญญาก็คืออันที่สองคือดิฉัน
องคดีอาญาไป
ถือว่าไม่แล้วถ้ากรณีที่มันมีแก๊สรั่วซึ่งดิฉันจะถามจะทำยังไงฮะดำเนินคดียังไงว่ามันคือถ้าวันนั้นน่ะดิฉันไปเติมน้ำมันคือดิฉันคงตายอ่ะตอนนี้ดิฉันกำลังมีไอเดียอย่างหนึ่งว่าแล้วถ้าเกิดดิฉันยอมเสี่ยงรถคันนี้เอาไปเติมแก๊สแล้วบิดกุญแจแล้วถ้ามันตุ้มคาปั๊มอย่างเงี้ยความเสียหายเกิดขึ้นมีคนตายดิฉันจะจ้างคนไปนึกออกไหมฮะแล้วมันเกิดปั๊มระเบิดเงี้ยใครรับผิดชอบคะ
ครับ อันนี้ก็คือถ้ามันเป็นอย่างนั้นจริงก็เป็นเรื่องของความเสียหายที่อยู่ในขอบข่ายความรับผิดชอบต้นเหตุมาจากที่ไหนอย่างไรเนี่ยมันจะเดินตามขั้นตอนนั้นไปนะครับ
ของเชฟโรเลต
แต่ว่าวันนี้พบแล้วว่ารถบกพร่องการไปทำอย่างนั้นขึ้นมาเนี่ยมันจะมีประเด็นเรื่องเราเข้าไปรับความเสี่ยงนะครับแล้วก็ไปเป็นจุดเริ่มต้นในการทำให้เกิดความเสียหายตามที่เราคาดตรงนั้นเอง
ค่ะ ใช่ อ๋อ
เพราะฉะนั้นวันนี้ผมว่าหยุดไว้ตรงนี้แหละแล้วก็เอาประเด็นนี้
ไม่ต้องทำอะไรจอดไว้เฉยๆถูกไหมฮะ
ฟ้องร้องกับศาลไปนะครับ
ค่ะ
ในส่วนของบริษัทไฟแนนซ์คือถ้ามองแล้วเนี่ยคนขายรถคือคนขายรถนะครับบริษัทไฟแนนซ์ก็คือบริษัทที่มารับจัดสรรเรื่องการผ่อนชำระอะไรต่างๆให้เรา
อืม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 
ไฟแนนซ์อาจจะจ่ายเงินให้กับบริษัทรถไปแล้วเพราะฉะนั้นไฟแนนซ์เนี่ยเขาทำธุรกิจขึ้นมาเขาคงไม่มีวัตถุประสงค์ในการไปร่วมคบคิดที่จะขายรถไม่มีคุณภาพ
อืม โอเค อันนั้นไม่เป็นไรค่ะอาจารย์เดี๋ยวถามแป๊บนึงกลัวเวลาไม่พอก็คือดิฉันจะถามว่า
ครับ
ทางไฟแนนซ์บอกเลยคือตอนนี้ดิฉันหยุดส่งมา2 เดือนดิฉันบอกว่าดิฉันจะไม่ส่งแล้วเพราะว่าดิฉันจะต้องเคลียร์ให้จบคือดิฉันจะมาส่งรถที่มันใช้ไม่ได้และดิฉันจอดไว้เนี่ย2
ครับ
เดือนละ
ครับ
ดิฉันก็หยุดส่งแล้วทางนี้ไฟแนนซ์บอกว่าเดือนที่3เขาจะมายึดดิฉันควรให้เขายึด ไปแล้วเพื่อไปเขาบอกว่าเขาจะยึดไปเพื่อไปซ่อมแล้วมาขายต่อแล้วก็ส่วนที่ขาดดิฉันต้องเติมให้อย่างนี้ดิฉันจะแก้ไขปัญหานี้ยังไงคะ
คือ มันมีสองสัญญานะครับสัญญาอันหนึ่งคือสัญญาของ
ค่ะ
การที่เราไปซื้อรถคันนี้มานะครับ
อืมอืม
การผิดสัญญาซื้อขายระหว่างเรากับเจ้าของบริษัทผลิตรถยนต์เป็นเรื่องหนึ่งอีกด้านหนึ่งระหว่างเรากับไฟแนนซ์เนี่ยมันจะมีสัญญาเรื่องเช่าซื้อเพราะฉะนั้นถ้าเราไม่ผ่อนตามเงื่อนไขตามสภาพเนี่ยเขาก็จะฟ้องร้องดำเนินคดีกับเราได้
ค่ะ ค่ะ
นะครับ
ค่ะ
ในส่วนของค่าเสื่อมมันจะวิ่งกลับมาหาที่นี่อ่ะไอการที่เขาเอารถไปแล้วไปซ่อมไปขายค่าเสื่อมบังคับแล้วสุดท้ายเนี่ยเกิดความเสียหายทำให้การขายทอดตลาดบังคับชำระหนี้ตามสัญญาเช่าซื้อนี่ไม่ครบถ้วน
ค่ะ
เขามาไล่เบี้ยกับเราเราก็ต้องเอาความเสียหายตรงนี้ไปไล่เบี้ยกับบริษัทรถ
ใช่ เราควรจะให้เขาไปซ่อมไหมคะเราควรมอบรถหรือว่าเราควรจะเก็บรถไว้ดิฉันขอถามสองคำถามหนึ่งควรจะเอาไปเลยเอาไปซ่อมแล้วก็ไปขายทอดตลาดหรือสองยังไม่ส่งมอบเพราะว่าเมื่อวานนี้ฉันคุยกับบริษัททิพยะซึ่งดูแลเกี่ยวกับเรื่องประกันรถเขาบอกว่าพี่ไม่ต้องไปให้รถเขาพี่เอารถไปเก็บไปก่อน
ครับ ครับ อืมอืม
จนกว่าพี่จะเคลียร์ให้จบเพราะว่าถ้าเกิดเขาเอาหลักฐานเอารถไปเปลี่ยนแปลงไปซ่อมหรือไงหลักฐานที่จะใช้ในชั้นศาลเนี่ยมันจะหมดไปทันทีเลยนะครับเขาก็แนะนำอย่างนี้มา
ครับก็ตรงเนี้ย มันอาจจะต้อง เก็บพยานหลักฐานไว้อย่างที่ว่าแต่ว่าการดูแลเนี่ยต้องดูแลในลักษณะของ
โอเค
วิญญูชนที่จะดูแลทรัพย์สินของตัวเองเป็นเบื้องต้นนะครับ ไม่ใช่จอดทิ้งไว้แล้วให้เสื่อมสภาพและเสียหายมากขึ้น
ค่ะก็ดิฉันก็จะกะว่าจะคลุมผ้าอะไรเรียบร้อยไม่ให้มีเสียหายค่ะไม่ให้มีรอย
ครับเราจอดเก็บไว้ตามสภาพที่มาตรฐานในการที่เราจะดูแลทรัพย์สินเรา
ปกติค่ะ โอเคงั้นได้ค่ะงั้นก็แปลว่าสรุปคือดิฉันเก็บไว้จนกว่าจะจบฟ้องจบตามที่อาจารย์แนะนำ
ครับผม ครับ ครับในส่วนของไฟแนนซ์เดี๋ยวเขาอาจจะฟ้องร้องหรือเข้ามายึดตรงนั้นก็
ว่ากันไป
เราอาจจะต้องประสานงานทางไฟแนนซ์ด้วยนะครับปรึกษาทางทนายที่ดำเนินการเรื่องนี้ทั้งหมดเนี่ยประสานที่ไฟแนนซ์ด้วยอาจจะทำหนังสือแจ้งเขาหรือว่าดำเนินการอะไรกับไฟแนนซ์เพื่อให้เกิดข้อตกลงอะไรขึ้นมาระดับหนึ่ง
ได้ค่ะ ค่ะ
นะครับไม่งั้นเดี๋ยวไฟแนนซ์เขาดำเนินการตามสิทธิ์ของเขาเราก็
โอเค ถ้ายังไงค่ะ
จะถูกยึดรถคันนี้ออกไปตามสัญญาไฟแนนซ์ได้
อ๋อได้ค่ะได้ค่ะยังไงเดี๋ยวดิฉันขอคุยกับทางเขาถ้ายังไงดิฉันมีปัญหาไว้โทรกลับมาหาอาจารย์ปรึกษาอาจารย์ใหม่นะคะ
ครับ ได้ครับได้ครับครับผม
ค่ะ
ขอบพระคุณค่ะ
ครับครับ
ค่ะขอบคุณค่
สวัสดีค่ะ
ครับ
ะ
อันนี้ก็น่าเห็นใจเป็นปัญหาเหมือนกันว่าเวลาไปซื้อสินค้าที่ราคาแพงๆขึ้นมาเนี่ย
อืม ค่ะ ค่ะ
และมีปัญหาเรื่องคุณภาพ วันนี้ระบบการดูแลคุ้มครองผู้บริโภคของบ้านเราเนี่ยต้องบอกว่าค่อนข้างที่จะมีปัญหาอย่างนี้อยู่
อืม
แล้วในส่วนของทางสำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภคเนี่ย ซึ่งเคยออกรายการกับเราด้วยนะครับจะมีอยู่วันหนึ่งที่ท่านมาตอบปัญหากับเราเนี่ยตรงเนี้ย
ใช่ค่ะ
ยังสร้างภาพให้เห็นความศักดิ์สิทธิ์และก็มาตรการดำเนินการแก้ปัญหาให้กับผู้บริโภคเนี่ย
ผู้บริโภค
ยังไม่ชัดเจนนะครับอย่างคุณดาเขาก็ใช้วิธีการเลือกที่จะไปฟ้องร้องดำเนินคดี
ค่ะ
นั้นเรื่องนี้ก็คงเป็นข้อเท็จจริงที่
ค่ะ
ถ่ายทอดให้ท่านผู้ชมได้รับฟังแต่ว่าผลสุดท้ายจะยุติจะเป็นอะไรอย่างไรเนี่ยคงจะต้องเป็นเรื่องที่ถ้าเข้าไปสู่ชั้นศาลแล้วพยานหลักฐานต่างๆจะเข้าไปสู่ในกระบวนการในชั้นศาลและเดี๋ยวศาลจะเป็นคนตัดสินเรื่องนี้ออกมาว่าตกลงแล้วปัญหาที่เกิดขึ้นทั้งหมดเนี่ยมันคืออะไรกันแน่และพิพากษาว่าอย่างไรซึ่งเรื่องนี้คงอาจต้องใช้เวลาพอสมควรถ้าอย่างไรแล้วถ้าคุณดามีเวลาจะโทรศัพท์เข้ามา ให้เราทราบข้อเท็จจริงเป็นระยะระยะก็น่าจะดีครับ
ก็ดีนะคะจะได้มีการติดตามต่อไปด้วยเอาละค่ะเดี๋ยวตอนนี้เราพักกันก่อนสักครู่หนึ่งนะคะช่วงหน้ามาตอบปัญหากฎหมายกันต่อในตีฆ้องร้องป่าวค่ะ